สวัสดีครับ มาพบกันเหมือนเดิมครับผมรถน้ำพัทยาคุณต้นครับ วันนี้เรามาเติมน้ำประปานะครับ วันนี้มีลงสระว่ายน้ำนะครับ ขนาด 30,000 ลิตรครับผม วันนี้เอารถเทรลเลอร์มาเลย 22 ล้อครับ เที่ยวเดียวจบไปเลยครับผม ลูกค้าบอกวันนี้ขอด่วนหน่อยนะครับ เราจัดให้เลยครับ เอารถเทรลเลอร์มาเลย คันนี้นะครับ maximum อยู่ที่ประมาณ 40,000 ลิตรนะครับ แต่วันนี้เอาไปแค่ 30,000 ลิตรนะครับ เพราะสระค่อนข้างขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ปานกลาง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม ครับ ตอนนี้เราถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ แต่ก็รถพ่วง 22 ล้อของเราเข้าได้นะครับ ลูกค้าบอกโอ้โห มันใหญ่มากเลยนะครับ เที่ยวเดียวจบไหมคุณต้น ผมบอกได้เลยว่าเที่ยวเดียวเต็มแน่นอนครับสระขนาดนี้ 30 คิวครับผม ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 087-744-5530 นะครับ ลงน้ำสระว่ายน้ำนะครับ เราใช้น้ำประปานะครับ ตามที่ลูกค้าร้องขอมาเลย ใสๆเลยนะครับวันนี้ครับ กับทีมงานนำเฮงทีมงานคุณภาพครับผม ตอนนี้เราลงเกือบจะเต็มสระแล้วนะครับ มาดูรถกันหน่อยว่าสภาพรถน้ำของเรานะครับ สะอาดใหม่ น้ำใสสะอาดแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆติดตามเพจรถน้ำพัทยาคุณต้นนะครับ ทั้งช่องทาง Facebook YouTube ช่องทาง TikTok ขอบคุณมากนะครับ